วันนี้มีโอกาสได้มาสวนนะครับ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ฉีดปุ๋ยที่ผมใช้ประจำนะวันนี้ผมจะฉีดทางดินก่อนนะครับ มาดูวิธีการผสมปุ๋ยสำหรับฉีดลงดินของผมนะครับ ตัวหลักที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้ครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพ นะตัวนี้ต้องใส่ก่อนนะผมจะใส่ลงไปสัก10 cc นะตัวนี้สามารถใส่ได้เยอะนะครับนะใส่ได้มากกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าฉีดทางใบแล้วไม่ควรใส่เยอะ นะครับ เสร็จแล้วก็ คนนิดหนึ่ง คนเพื่อปรับสภาพ น้ำให้เป็นกลางนะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้ที่ผมที่ใช้ประจำเพราะว่าตัวนี้เนี่ย เวลาฉีดลงดินแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวอุ้มน้ำในดินไม่ให้น้ำเนี่ยซึมผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าในสภาพพื้นที่ของผมเนี่ยเป็นดินปนทราย การที่ฝนตกลงมาแล้วสภาพน้ำเนี่ยจะเก็บอุ้มน้ำไม่ได้เนี่ยมีโอกาสสูงมาก เพราะฉะนั้นการใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้จะช่วยในการ กักเก็บน้ำไว้ได้นะครับ แล้วผมก็ใส่ ตัวนี้ครับ นะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมทำเอง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยผมใส่ลงไปสัก100 ซีซีแล้วกัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตัวนี้ใส่มากกว่านี้ได้นะครับ ถ้าใส่ทางดินนะถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ก็ใส่มากกว่านี้ได้อ่ะผมใส่สัก150อ่ะนะพอดีถังมันเล็กนะครับนะพอดีถัง10 ลิตร เสร็จแล้ว นะ ตัวที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับ นะตัวนี้ผมใส่ลงไปนิดหนึ่งนะครับ ผมใส่ประมาณ50 ซีซี ตัวนี้เป็นปุ๋ยเคมีที่ใช้ทางดินครับ ปุ๋ยเคมีที่ใช้ทางดินตัวนี้เนี่ย ที่ใส่เพราะว่ามันเป็นธาตุอาหาร ในดินนะที่มีธาตุรองแล้วก็ จุลธาตุครบเลย แต่ที่สำคัญที่สุดคือเวลาใส่ลงไปแล้ว มันไปเพิ่มกิจกรรมของการทำงานของจุลินทรีย์ในดินนะครับทำให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยเพิ่มปริมาณขึ้นอีกหลายหลายร้อยเท่านะครับ ตัวนี้ต้องใส่นะครับ ผมใส่ประจำ แล้วก็ตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งคือปุ๋ยครับปุ๋ย นะครับ ตัวนี้คือปุ๋ยสูตร16 16 16 นี่แหละครับ แทนที่ผมจะใส่ เอาเม็ดโรยก็สามารถทำได้ครับ แต่วันนี้ผมผสมน้ำนะผสมน้ำตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับ ผสมน้ำไว้แล้วก็ จะใช้น้ำเนี่ยผสมลงไปนะครับในถังแล้วก็ฉีดพ่นลงไปในดินเลย เพราะว่าข้อดีคือถ้าเราสามารถผสมปุ๋ยเม็ดนะให้มันละลายได้เต็มที่แล้วเนี่ยการใช้งานของพืชจะใช้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเราพื้นที่เราเยอะเนี่ยนะอาจจะไม่สามารถผสมได้ก็ใช้แบบเม็ดโรยหว่านที่ไปที่ต้นไม้ก็สามารถทำได้นะครับ นะในนี้ผมใส่ลงไป สัก200 ซีซีนะผมใช้ ตัวกรองก่อนเพราะว่าตัวกรองเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเศษผงเศษอะไรเนี่ยทำให้เกิดการอุดตันได้ ผมเพิ่มปริมาณไปหน่อยก็ได้เพราะว่าเหลือเยอะ ผมกะจะทำประมาณสัก2รอบนะครับโอเค เสร็จแล้วผมก็ใช้ไม้คนส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันอีกครั้ง เสร็จแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับนี่คือปุ๋ยทางดินที่ผมจะใช้ในการฉีดพ่นลงไปในดินนะครับ มะม่วงเขียวเสวย กำลังแตกใบอ่อน กำลังงามเพราะว่าได้ฝน เราก็ฉีดเลยครับ ครับนี่พุทราจัมโบ้นะครับ ฉีดดินฉีดกว้างๆครับ เพื่อให้จุลินทรีย์มีเยอะๆรอบๆต้น นี่แคแดงครับ โตขึ้นเยอะเลยครับหลังจากที่ไม่เจอกัน1 เดือน มะปรางหวาน ตอนเอามาต้นนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นละ